สวัสดีค่ะ อัญญ่าทำไปกินไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำเนื้อเสือร้องไห้สูตรหอม นุ่ม ละมุน เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อเสือร้องไห้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงชูรสนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไปค่ะ ที่เราใส่นมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยนุ่มค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นสูตรของอัญญ่าเองนะคะ มันคือตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เนี่ยตำให้ละเอียดนะคะ ที่เราใส่ตะไคร้ลงไปเนี่ย มันจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยไม่คาวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลุกให้เข้ากันค่ะ โห ค่ะ พอเราคลุกให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ ย่างลงไปเลย อัญญ่ามีเทคนิคการย่างนะคะ ก็คือย่างให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยสุกมากๆนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบมีเดียมแรค่ะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงรสชาติเนื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ระหว่างเรารอเนื้อสุกนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ นี่ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ <laughs> ใส่ลงไปเลย <laughs> นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เพิ่มหน้าตาลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักเอาไว้กินแก้มนะคะ ทุกคนต้องกินผักกันด้วยนะคะ แซ่บ นี่ค่ะ น้ำลายไหลเลยนะคะเนี่ย เรามากินคาเขียงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ยั่วๆค่ะ แซ่บ